สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีรถสวยมาแนะนำคุณลูกค้ากันอีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะใครสนใจรถตอนเดียวเพลาลอยนะครับที่ร้านของเราตอนนี้เนี่ยมีตัวเลือกคุณลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคุณลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้นะครับหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้นะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหน้าร้านกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีเพลาลอยเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถนะครับสภาพนะฮะแล้วก็ช่วงของช่วงล่างอะไรอย่างนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอันฝากกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับทั้งรีวิวตัวรถและก็รีวิวลูกค้ารับรถนะครับจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO นะครับ สองจุดแปด J Plus นะฮะรถตอนเดียวเพลาลอยอีกแล้วครับท่านนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะรถปีเดียวนะครับรถปีเดียวนะฮะแล้วก็นี่สำหรับคันนี้นะครับเป็นอีกสีหนึ่งที่ผมว่าคุณลูกค้าหลายคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าที่เราเห็นตอนเดียวส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะสำหรับ Revo นะครับขาวเทาดำเมทัลลิกนะฮะแล้วก็สีเทาแบบนี้นะครับตอนนี้เรามีสามสีหลักๆตอนนั้นครบเลยนะครับใครสนใจก็เข้ามาดูตัวที่ร้านได้นะครับหรือว่าคุณลูกค้านะฮะเรามีคลิปอื่นๆนะครับที่เราทำรีวิวตัวรถพวกนี้ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับไปเลือกดูได้ที่ช่อง YouTube ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ส่วนของตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับตรงนี้เนี่ยเราเน้นย้ำเลยในเรื่องของตัวคุณภาพนะฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับรับประกันเลยในเรื่องของตัวความสวยงามนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพการใช้งานนะฮะเราเน้นย้ำนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าที่มาออกรถทางร้านเราต้องได้รถที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ราคาเหมาะสมนะฮะส่วนของตัวกระจังหน้านะครับสิบแปดอัพขึ้นมาสิบเก้านะฮะจะเป็นตัวที่เป็น minor change แล้วนะครับก็คือกระจังหน้าจะไม่ใช่เป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับเป็นดำเงาแทนส่วนตัวคิ้วฝากระโปรงนะฮะตรงนี้ก็เป็นแบบโครเมียมอยู่นะครับโลโก้โตโยต้านะฮะโครเมียมนะครับแล้วก็ส่วนโคมไฟหน้านะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะฮะ reflector เดิมๆโรงงานเลยนะครับส่วนอันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับออกรถปุ๊บใช้งานวิ่งงานรับงานได้ทันทีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่สำคัญเลยนะฮะคือเราจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับพวกรถเพลาลอยอะไรแบบนี้เราก็จะมีใบวิศวะรองรับให้คุณลูกค้าด้วยเช่นกันนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับเครื่อง สองจุดแปด เป็นยังไงนะฮะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าตัวขุมกำลังของ จี ดี นะครับเป็นเครื่องตัวยนต์ตัวใหม่ของทาง Toyota นะฮะซึ่ง แต่ก่อนเนี่ยนะฮะแน่นอนเหนือที่เราจะเห็น Toyota ก็จะเป็นพวกแบบ Vigo อะไรประมาณนี้นะครับ ซี ซี อาจจะลดลงไปก็จริง แต่ในเรื่องของตัวแรงม้าแรงบิดนะฮะตรงนี้ผมเชื่อว่าในการตอบสนองในการขับขี่ค่อนข้างที่จะ perfect นะครับแล้วก็ smooth ในการใช้งานนะครับ Revo สองจุดแปด ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ส่วนใหญ่นะครับเขานิยมเอามาทำเพลาลอยกันนะฮะแล้วก็เป็นรถอีก segment หนึ่งนะฮะที่คุณลูกค้าให้การตอบรับที่ดีจากทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยนะครับ ตัวเครื่อง สองจุดแปด นะฮะเป็นบล็อกเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะฮะตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า speed นะฮะส่วนของตัวเครื่องสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะใสๆแห้งๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับรูวงกลมอะไรต่างๆนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปร่งนะครับตัวแผ่นเพจนะฮะสิบเก้า สิบเก้า เลยนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับตรงนี้เนี่ยรับประกันได้เลยในเรื่องของตัวความใหม่นะครับมันเข้าในคอนเซปต์ของทางร้านอีกกลุ่มหนึ่งก็คือรถป้ายแดงแต่ว่าราคามือสองนะครับตรงนี้เนี่ยรับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับออกห้างป้ายแดงสำหรับตัว Revo สองจุดแปด นะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคาเพราะว่ามันมีตัว minor change ออกมาแล้วนะครับออกห้างป้ายแดงนะฮะราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาทนะครับอันนี้คือราคาตัวรถเพียวๆนะฮะยังไม่รวมเพลาลอยยังไม่รวมคอกยังไม่รวมช่วงล่างนะครับผมอยากให้คุณลูกค้าลองคิดดูแบบนี้ก็ได้นะครับเราจะไปใส่ตรงนั้นเพิ่มเติมอีกทำไมนะฮะในเมื่อเราต้องเสียเพิ่มเติมตั้งแสนกว่านะฮะออกคันนี้คันเดียวจบคุ้มแน่นอนครับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับเรามาดูในส่วนด้านข้างกันต่อ แน่นอนอยู่แล้วนะครับพวกรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์แบบนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะแต่งเพื่อความสวยนะฮะให้ตัวรถมันดูมีเสน่ห์มากขึ้นมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากขึ้นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นล้อเวลขอบ สิบแปด ให้นะฮะ เก้าจุดห้า นะครับเป็นเวลดีเซนตินะครับแล้วก็ส่วนตัวยางนี่เป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะเบิกใหม่นะฮะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับตรงนี้ก็คือเราจัดให้คุณลูกค้าเลยนะครับส่วนยางนี่ก็จะเป็นซีรีส์สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับเบิกให้ใหม่เลยแล้วแต่บางคนด้วยนะฮะบางกลุ่มลูกค้าหรือว่าบางคนอาจจะชอบเป็นตัว สิบจุดห้า อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับนี้ก็ลองเข้ามาเลือกกันที่ร้านก่อนได้นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมีตัวโลโก้มีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะแล้วก็ตัวมือเปิดซ้ายขวานะครับก็เป็นแบบโครเมียมนะครับส่วนตัวคอกสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นคอกแซมเลตนะฮะการใช้งานนะครับหรือว่าสภาพของตัวคอกอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับส่วนตัวกระทะผ่านะครับตรงนี้เนี่ยเป็นขอบ สิบห้า นะครับยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับส่วนตัวกระทะผ่า สิบห้า นะครับแล้วก็เพลาลอยนี่เป็นของอะไรครับ ที ซี พี วาย นะฮะอีกหนึ่งแบรนด์หรือว่าอีกหนึ่งยี่ห้อที่คุณลูกค้าส่วนใหญ่เลือกใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เข้ามาที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่ของทางร้านเราเพลาลอยก็จะเป็น ที ซี พี วาย นะฮะค่อนข้างดีเยอะกว่านะครับอาจจะมีเพลา L บ้างนะฮะโปรบ้างนะครับปะปนแล้วก็ค้ากันไปนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับคันนี้เนี่ยอันค่อนข้างจะแนะนำในเรื่องของตัว ความเซ็ตนะฮะเขาเซ็ตมาเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการบรรทุกนะครับแล้วก็ในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆสำหรับตัวกระบะด้านท้ายถือว่าครบนะครับตัวฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะฮะไฟเบรกดวงที่สามนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับคันนี้เนี่ยเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะฮะดามกระบะบนเรียบร้อยนะครับสี่จุดนะฮะแล้วก็ดามกระบะล่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวอ่านให้กล้องแพนเก็บให้คุณลูกค้าดูรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะฮะในส่วนตัวช่วงล่างนะครับก็จะเป็นโช้คไขว้กันฝั่งละสองตัวนะครับแล้วก็มีตัวสกีให้นะฮะตรงเตงนะครับตรงเตงนี่เป็นบูทเหล็กแล้วนะฮะแล้วก็ส่วนตัวแหนบนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแผ่นนะครับแหนบเดิมอีกห้าแผ่นนะฮะแหนบเดิมของ Revo นะครับถ้าเกิดออกมาจากโรงงานเลยห้าแผ่นนะครับเขาใส่เพิ่มเติมอีกเก้าแผ่นนะฮะแบบสิบสองมิลนะครับอันนี้นี่ก็คือในส่วนตัวรถด้านนอกนะครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวอ่านให้กล้องแพนให้คุณลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็รับประกันเลยในเรื่องตัวความสวยความใหม่นะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับสนใจยังไงไม่ควรพลาดแน่นอนนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวอ่านสรุปแล้วบอกราคาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนภายในนะครับเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะฮะภายในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเขาก็จะมีระบบส่วนของตัว safety เนี่ยนะฮะอย่างเช่น Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยมีมาให้ด้วยกันถึงสามจุดนะครับตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะฮะ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะแล้วก็ที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับกับ ยู เอส บี หลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นตรงนี้กันเยอะแล้วนะครับเพราะว่า Revo ที่ร้านเราเนี่ยค่อนค่อนข้างมีเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ ตัว E หรือว่า E Plus หรือว่าตัว G ขึ้นไปเนี่ยออปชันจะเยอะกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับส่วนตัว แอร์ เป็นแบบปรับ manual นะฮะแล้วก็ข้างล่างนี่จะมีปุ่มนะครับเปิดไฟตัดหมอกนะครับกุญแจรีโมทนะฮะกระจกไฟฟ้า central lock นะครับทุกอย่างมีให้ครบเลยนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนตัวออปชันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราดูในส่วนตัวรถเนี่ยนะครับปีใหม่ๆหน่อยก็ชอบเป็นแบบปรับไฟฟ้ากันหมดใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วส่วนตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับแล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะครับส่วนตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะแยกนะครับเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำเดิมโรงงานนะฮะภายในของ Revo สองจุดสี่ สองจุดแปด ไม่เหมือนกันนะครับคุณลูกค้าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่ได้เหมือนกันนะครับมันจะเป็นเบาะแยกแล้วก็มีที่พักแขนตรงกลางให้แล้วก็เก๊เก็บของนะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวภายในค่อนข้างจะสวยนะฮะที่เก็บแว่นตาไฟอ่านแผนที่นะครับตัวกระจกที่บังแดดเนี่ยจะมีกระจกแต่งหน้าอยู่ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับภายในกว้างนะฮะนั่งสุขสบายนะครับตรงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเดินทางนะครับหรือว่าสรีระของคนขับเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้เนี่ยตัวใหญ่หน่อยก็สามารถนั่งได้สะดวกสบายนะครับผมชอบนะฮะเพราะว่าตัวรถตอนเดียวเนี่ยเราเชื่อมต่อบลูทูธได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับฟังเพลงผ่าน YouTube อะไรเงี้ยสบายๆเลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวภายในนะฮะรถสวยนะครับอยากให้คุณลูกค้ามาทดลองขับจังเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาอีกทีดีกว่าครับเพื่อความรวดเร็วไปครับ โอเคครับเราดูตัวรถคันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยสภาพเลยนะครับ เก้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะรถสวยพร้อมใช้นะครับแล้วก็ในเรื่องตัวราคาเนี่ยนะฮะ TOYOTA Hilux Revo นะครับ สองจุดแปด J Plus นะฮะตอนเดียวเพลาลอยนะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะอีกอย่างนึงอ่ะลืมบอกไปเลยในช่วงของตัวด้านท้ายนะครับคันนี้เขามีท่อซิ่งให้ด้วยนะครับใครที่ชอบแบบแซ่ๆหน่อยนะฮะซัดตึงเลยนะครับก็ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้และเดี๋ยวอันมาจัดการให้นะครับอยากดูเป็นแบบไหนอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์บอกได้มีอะไรพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อันขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม